ครับผมสวัสดีครับน้องทั้งสองครับผมทั้งคมปฏักแล้วก็ธงน้อยครับ ไปที่คมปฏักก่อนเลยครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับน้องการเตรียมตัวไปซ้อมไฟนี้
ก็เกินร้อยครับ ดีครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเราเคยเชกชกกับธง
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
ก็ เขาเป็นมวยทรงไหนเราพอศึกษาเกมการชกของเขาไหม
ก็ ศึกษาอยู่ครับ
วันนี้น้ำหนักที่ชกร้อยสามสิบต่อร้อยสามเอ็ด
ครับ
เป็นเราที่ต่อหนึ่งปอนด์ให้กับเขา
ครับ
เป็นไงบ้างต่อหนึ่งปอนด์
ก็ ไม่มีปัญหาครับ
อืมไฟที่แล้วเราก็ต่อต่อช่อฟ้าใช่ไหม
ครับ
ไฟที่แล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
สามสิบสามสองครับ
สามสิบสองปอนด์เลยแต่ว่าไฟนี้ดีกว่าไฟที่แล้วปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมไฟนี้ซ้อมอยู่ค่ายที่ที่ค่ายเดชรัตน์
ดีครับ ดีครับ
พี่หลวงอาจารย์สุรัตน์นี่ต้องบอกว่าไม่ต้องพูดถึงในเรื่องการฟิตซ้อม
ครับ
หลักๆเลยที่เตรียมจะมาสู้กับธงน้อยครับ
ก็น่าจะ ไปเรื่อยๆก่อนครับ เรื่อยๆ
อืม
ครับ
เราคิดว่าปอนด์หนึ่งที่เราเสียเปรียบเขาเนี่ยมีมีผลต่อเกมการชกไหม
อืม ไม่น่าครับ ก็ดูในบนเวทีครับ
อืม รูป รูปร่างชกเราสูงแล้วแต่ว่าวันนี้เราเสียเปรียบความสูงให้กับธงน้อย
น่าเสียเปรียบครับ
อาวุธไหนของธงน้อยที่ที่ที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
แต่ถ้ามันก็เข่าเขามาเข่า
อืม แน่นอนธงน้อยต้องเปิดเกมเดินจับในตีแน่
ครับ
แล้วเรามีวิธีแก้ไงบ้าง
ก็ไปเรื่อยๆตั้งรับไปเรื่อยๆ
อืมนอกจากฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว มีมีอย่างอื่นเสริมมาไหม
มีแน่นอน
แต่ว่าบอกไม่ได้
ครับ
ต้องรอดูบนเวที
ครับ
น้ำหนักเป็นไงบ้างครับ
ก็มาเกินนิดหน่อย
ร้อยสามสิบก็สบายสบายทำกิโลครับ
ครับ ประมาณสามโลกว่า
ก็มาตรฐานอยู่แล้วครับสามสี่โลเป็นธรรมดา น้ำหนักนี้ยังชกได้อีกนาน
ๆครับ
มั่นใจว่าน่าจะผ่านได้
มั่นใจครับ
สั้นๆเลยครับผมตักฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อย
ก็ฝากถึง เอฟ ซี แฟนๆครับ คืนนี้จะทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับผมครับ มาที่ธงน้อยบ้างครับ โอเค
ก็
ไปเลย ธงน้อยวันนี้เราได้เปรียบหนึ่งปอนด์
ครับ
ร้อยสามสิบต่อร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ
เป็นไง น้ำหนักนี้
ก็ ก็ได้ครับ
มาชกไฟที่แล้วที่เวทีมวยรังสิตก็เป็น
ร้อยสามสองครับ
ร้อยสามสองวันนี้บีบลงมาร้อยสามสิบเอ็ด
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
ก่อนหน้านี้ในมวยรอบเราก็ผิดหวังไป
ผิดหวัง <chuckles>
เพราะว่า
ไม่ไหวครับ ไม่ไหว
น้ำหนักมันบีบเกินไปด้วยยังไง
ใช่ครับใช่น้ำหนักบีบไปครับ
ช่าง ช่างก่อนหนึ่งวันมันก็ไม่ฟื้นนะไม่ไหว
ไม่ ไม่ได้ครับ ลดไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ แม้แม้แม้ว่าจะชั่งก่อนหนึ่งวันแต่ว่าไฟที่แล้วก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าร้อยสามสิบหน่อยๆอาวุธแล้วก็
ใช่ ครับ ได้ครับ ครับ ครับ
ทรงมวยนี่ ดูดีกว่าร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
มันไม่เหนื่อยครับ
ที่ผ่านมา
กินอิ่มนอนหลับครับ น้ำหนักนี้
อืม ตรงนี้ไม่เราคิดว่าที่ทำให้เราฟอร์มดีขึ้นมา
ใช่ครับ ถ้าบีบมากเกินไปก็ เหนื่อยครับ
อืมแต่ว่าไฟนี้ก็กี่โลครับ
นี่ก็สามโลครับ สามโลกว่า
สามโลกว่าก็สบายๆที่ซ้อมไฟนี้ซ้อมอยู่สจรุวัน
สบายครับ ใช่ครับ ซ้อมกับพี่แชมป์ครับ
พี่แชมป์สจรุวันก็ดูแลอย่างดี
ครับ
มีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมบ้างครับ
ก็มีเพชรรุ่งเรือง เพชรมณี เพชรแสนแสบ สุดหล่อนะครับ ช่วยกันปล้ำครับ
อืมในอดีตที่ผ่านมาเราเคยได้เปรียบน้ำหนักใครไหมตั้งแต่ชกมวยมา
ก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็
อืม
พวกนานนะครับ
อืมวันวันนี้ก็ได้เปรียบไปหนึ่งปอนด์
ครับ ครับ
คิดว่าหนึ่งปอนด์ที่เราได้เปรียบเขาเนี่ยคิดว่าเราตีอยู่ไหม
ก็ต้องรอดูครับ
อืม
ครับ
นอกจากอาวุธเข่าในแล้วที่เราเตรียมมาจะขยมเขาเนี่ย
เตรียมเตรียมมาทุกลูกครับ
หลักๆเลยก็คือวงใน
ครับ
แต่ว่าก็เตรียมอาวุธอื่นเสริมมา สมมติถ้าเกิดสามยกสี่ยกสามยกนี่จับตีไม่ได้ยกสี่เราทำไง
ใช่ครับ ก็ ก็ต้องได้อะครับ ไม่ได้ก็ต้องได้
ยังไงก็ต้องได้
ครับ
ต้องเอาให้อยู่
ครับ
ถ้ามีโอกาสเราคิดว่าเราตีถึงน็อกไหม
ครับ ถ้ามีโอกาสครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าหลักๆเลยก็ต้องบังแข้งลูก
ใช่ครับ
ฝีมือของเขาก่อนต้น
เขาเตะ เตะบนเก่งครับ เตะก้านคอเก่ง
ๆอืมหลักๆเลยคือลูกก้านคอ
ครับ
คิดว่าวันนี้นี่เขาจะเตะเราโดนไหม
ก็ต้องระวังครับ
อืมต้องระวัง
รัดกุมครับ รัดกุม
ถ้าเกิดเตะไม่หล่นก็
ครับ
ไส้แตกว่างั้น
<laughs>
<laughs> น้ำหนักไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
ปล่อยเวทขึ้นมานี่กินอิ่มนอนหลับ
ใช่ครับสบาย
ดูร่างกายสดใสหน้าตาสดชื่นมาก
ครับ
ผ่านยังครับน้ำหนัก
ก็เกิน ศูนย์จุดสี่ ครับสบายๆ
สบายสบาย
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในคืนนี้นะครับ
ก็คืนนี้เป็นแรงใจแรงเชียร์ผมนะครับ ผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอให้โชคดีครับธงน้อยครับผมนี่ครับเนื้อตัวของธงน้อยครับ
ครับขอบคุณครับ